สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะกัลยาณมิตรรักทุกท่านนะคะ วันนี้ผู้อ่านก็ตั้งใจที่จะมาสื่อสารนะคะถึงในเรื่องของช่องที่ผู้อ่านทำเองนะคะทีนี้ว่าจริงๆผู้อ่านก็เพิ่งเริ่มนะคะที่จะทำตัว สำหรับสมาชิกนะคะของผู้อ่านเองนะคะไม่แน่ใจว่าจะมีใครผู้ใดนะคะสนใจในการที่จะเป็นสมาชิกบ้างหรือเปล่าแต่ว่าก็ได้ทำไว้นะคะเพื่อเป็น special แบบพิเศษนิดนึงนะคะก็จะมีทั้งสามแบบในรูปแบบแรกก็จะเป็น The Standard Fan นะคะที่ผู้อ่านได้ทำไว้นะคะสมาชิกอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ My Top Fan นะคะก็อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ My Buddy Channel นะคะก็จะอยู่ที่หกร้อยซึ่งแน่นอนว่านะคะการที่ผู้อ่านมาทำแบบสามแบบนี้ค่ะข้อแตกต่างมันก็ ค่อนข้างนะคะที่จะมีให้เห็นค่อนข้างเยอะนะคะพอสมควรในเรื่องของ Standard Fan ห้าสิบ บาทก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการโต้ตอบความคิดเห็นนะคะการพูดคุยกันนะคะเวลาที่ผู้อ่านทำสตรีมมิ่งเพราะว่าตั้งใจว่าจะมีการทำ stream นะคะไว้นะคะไว้พูดคุยนะคะดูในเรื่องของไพ่ดูในเรื่องของการพูดคุยแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆรับฟังนะคะก็ไม่แน่ใจว่านะคะผู้อ่านจะ ให้คำปรึกษาหรือว่ารับฟังเนี่ยได้มากแค่ไหนนะคะส่วนในส่วนของ My Top Fan นะคะก็เหมือนกันนะคะในเรื่องของ stream เหมือนกันนะคะเวลาเราพูดคุยกันนะคะก็จะมีการกล่าวถึงนะคะสมาชิกที่สนิทกันนะคะที่รู้จักนะคะหลายๆท่านก็มี ไลน์ส่วนตัวบ้างแล้วก็มี Facebook ส่วนตัวกันบ้างแล้วก็จะมีการอัปเดตรูปภาพต่างๆวิดีโอสุดพิเศษนะคะให้กับสมาชิกนะคะที่เป็นแฟนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไปในการที่จะได้เห็นนะคะวิดีโอต่างๆมากมายนะคะก่อนเพื่อนนะคะส่วนในส่วนของ My Buddy Channel นะคะอันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะมันคือ Buddy นะคะคำว่า Buddy ของบัวอ่านนี่คือ หลายๆท่านนะคะมีการพูดคุยกันจนสนิท นะคะเรียกว่ามีเบอร์ส่วนตัวนะคะมี ไลน์ แล้วก็มีเพจนะคะแล้วก็จริงๆผู้อ่านก็เพิ่งจะสร้างตัวอ่า Instagram นะคะ ไอ จี ไว้เมื่อก่อนมีค่ะเพื่อนๆแต่ว่าผู้อ่านน่ะคือได้ลบไปเพราะว่าอ่าสแกมเมอร์เยอะแล้วก็ผู้อ่านเจอในเรื่องของบัญชีนะคะที่โดนแฮ็กทีนี้ก็โอเคแหละก็มีวิธีการป้องกันมากขึ้นตอนนี้ก็เลยเพิ่งกลับมาอ่าทำใหม่อีกรอบเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมีการโพสต์นะคะลงใต้คลิปทุกอันนะคะแล้วก็จริงๆเงินสนับสนุนนะคะเหล่านี้ที่ผู้อ่านตั้งใจทำไว้ก็เพื่อที่ต้องการจะหาเงินไปทำบุญนะคะก็บางส่วนแน่นอนว่าบางส่วนก็คือสนับสนุนช่องนะคะบางส่วนก็ในเรื่องของการนำเงินไปทำบุญแบ่งไปทำบุญประจำปีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วยเด็กนะคะช่วยคนแก่นะคะหรือว่าแม้กระทั่งช่วยเหลือสัตว์นะคะโคนะคะที่ท้องแก่อะไรเงี้ยคือจริงๆผู้อ่านทำมานานแล้วค่ะมีมีเยอะทำเยอะมีน้อยทำน้อยบางทีก็เจียดไปทำก็มีเพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ได้มีสื่ออะไรมากมายที่จะเป็น ในการช่องทางที่จะเปิดเผยข้อมูลนอกจากเป็นช่อง Channel แบบนี้นะคะ แน่นอนทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมไม่ว่าจะเป็น Super Thanks อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คืออยู่ในส่วนของการร่วมทำบุญด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ ทุกๆปีก็จะมีการทำอยู่หลายๆครั้งนะคะ บ่อยๆครั้งก็สำหรับแฟนๆที่ต้องการที่จะเป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูนะคะ เงื่อนไขต่างๆนะคะ เป็นรายเดือนได้ว่าต้องการเป็นสมาชิกผู้อ่านแบบไหน แล้วก็ส่วนใครที่สมัครเป็น Buddy Channel นะคะ เราก็จะมีการพูดคุยสื่อสารกันเวลาที่ผู้อ่านนะคะ เวลาได้เดินทางไปไหนไปเที่ยวไหนหรือว่า ช่วง stream นะคะ อยากดูดวงฟรีนะคะ ผู้อ่านก็บอกเลยค่ะ ตั้งใจก็คือเปิดให้เลยดูให้เลยแก้ไขปัญหากันจน จนวันที่ทุกท่านแบบว่า หมดปัญหาไปเคลียร์ไปเป็นเหมือนเพื่อนเหมือน buddy ถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปที่ไหนนะคะ เจอใครที่รู้จักกันก็สามารถมาเที่ยวนะคะ มาทานข้าวด้วยกันก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าสร้าง connection แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรให้กันทุกที่นะคะ ให้คำปรึกษาต่างๆ แล้วก็หวังว่านะคะเพื่อนๆทุกคนก็จะ ให้ความสนใจและก็สนับสนุนผู้อ่านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พูดไม่หมดก็คือในเรื่องของค่าสนับสนุนช่องเนี่ยที่ผู้อ่านจะทำไว้ก็คือเพื่อการซื้อไพ่นะคะ ในการที่จะเปิดช่องทางอีกทางหนึ่งนะคะ ซื้อไพ่ในแบบใหม่เพื่อพัฒนาในการพูดคุยนะคะ ตอบโจทย์นะคะ ในความเป็นอยู่ของสังคมของเรานะคะ ทุกวันนี้ว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องการที่จะดูเป็นแบบเปิดเชิงลึกในเรื่องของคำถามแบบเชิงลึกก็มีนะคะ ผู้อ่านเองก็มีการศึกษาเพิ่มเติมในหลากหลายด้านนะคะ เกี่ยวกับตัวไพ่ด้วย จริงๆก็อยากเข้ามาที่จะมีเนี่ยแหละค่ะในการที่เข้ามาสนับสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากแฟนๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่คอยดูผู้อ่านมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ที่จะอยากฝากไว้แล้วก็สำหรับวันในการที่จะทำสตรีมนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะแจ้งล่วงหน้านะคะ แน่นอนเรามาเจอหน้ากันก็คงจะวันนั้นแหละค่ะว่าหน้าตาผู้อ่านเป็นยังไง แล้วก็อยากเจอเพื่อนๆด้วยนะคะ มีหลายๆอย่างที่ อยากคุยด้วย แล้วก็อยากที่จะแลกเปลี่ยนนะคะ แชทกันพูดคุยความคิดเห็นนะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไง แล้วก็ใช้ชีวิตยังไงกันบ้างนะคะ ก็มาอัปเดตกันในช่วงวันนั้นกันเลยค่ะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ